สวัสดีทุกคนชาวไทยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ใน GTA Morgan City นะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนเล่นเบื้องต้นกันว่าเข้าไปเริ่มต้นเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับผมโอเคอันดับแรกเนี่ยเราก็สมัครนะครับผมสมัครเข้าชื่อมาเลยนะครับชื่อเป็นแบบชื่อจริงนะชื่อจริงนามสกุลอะไรประมาณนี้ใส่ให้ถูกนะด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตัวใหญ่นะครับแล้วก็ตัวเล็กส่วนนามสกุลเนี่ยก็จะเป็นชื่อแรกอักษรหน้าเนี่ยจะเป็นตัวใหญ่เหมือนกันด้านหลังก็จะเป็นอักษรเล็กนะครับผมโอเคเราใส่ชื่อเสร็จแล้วก็พิมพ์รหัสผ่านไปเลยนะครับผม ปั๊บ เราใส่เสร็จแล้วก็ใส่อีกครั้งนะครับเพื่อยืนยันการเข้าสู่ระบบ1โค้ดนะครับผมอันนี้ก็จะไปขอโค้ดเข้าเล่นนะครับกับแอดมินครับหรือว่าทักไปในเพจเลยเดี๋ยวเขาจะให้โค้ดมานะครับโค้ดเข้าเล่นนะครับผมก็1 ID ต่อ1โค้ดนะครับผม โอเคครับจากนั้นเราก็ได้โค้ดมาแล้วเราก็มากรอกใส่นะครับผมแล้วก็กดตกลงแล้วก็เดี๋ยวจะได้เข้าเซิร์ฟมา เข้าเซิร์ฟมาเริ่มแรกนะครับแล้วก็เดินชมก่อนว่ามันมีอะไรยังไงบ้างนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นงานในเซิร์ฟเวอร์นะว่ามีงานอะไรบ้าง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ช่วยเหลือนะว่าแบบถ้าคุณงงอะไรก็มาดูตรงนี้ได้ว่ามันขั้นตอนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมมาอ่านดูได้อันนี้ก็จะเป็น top 5 เลเวลนะว่าใครเนี่ยมีเลเวลสูงสุดในเซิร์ฟเวอร์แล้วก็เงินนะครับผมตรงนี้ top เงินใครเงินเยอะอะไรประมาณนี้นะครับผม ไป เดี๋ยวเราจะมาทำ quest เริ่มต้นกันนะครับ เราถึงจะได้มีเงินและมี EXP นะครับผมเพราะตอนนี้เรามีเงินอยู่300ส่วนตัวข้างหน้าเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปสนใจมันนะครับผม เรามาทำ quest กันก่อนเลยนะครับ กดตกลงครับมันจะมี5 quest นะครับให้ทำ ห้ามลัดขั้นตอนนะแล้วก็ทำ quest แรกก่อน quest แรกมันให้ทำใบขับขี่นะครับก็กดตกลง แล้วก็อ่านนะครับผมมันให้ไปทำนะ จากนั้นก็จะขึ้นจุดสีแดงๆใน map นะครับผมมันให้เราไปที่จุด quest นั่นเองให้ไปทำ quest นะครับผมก็เป็นใบขับขี่นะครับ กด F ขึ้นรถเลยนะครับผมโอเคครับเราก็มาถึงจุดทำใบขับขี่แล้วนะครับผม แล้วก็ เราก็ไปสอบใบขับขี่ก่อนเลยนะครับผม กด N นะครับนะเราก็อ่านนะครับผมผู้ขับรถสาธารณะต้องปฏิบัติตนอย่างไรไม่ก็แล้วดูหมิ่นผู้โดยสารนี้ง่ายมากครับก็กดไปเลย เมื่อข้างหน้าเกิดอุบัติเหตุคุณควรอย่างไรก็ยังไงล่ะเร่งเครื่องขับช้าลงขับชนไปเลยอันนี้ตอบข้อ2นะครับผม จะบอกก่อนเลยครับว่า คำตอบนี้มันจะสุ่มกันนะครับก็คือเราต้องอ่านดีๆแล้วก็เช็คดีๆนะครับผมเมื่อมีรถฉุกเฉินกำลังขับมาข้างหลัง คุณควรจะทำอย่างไร เราก็ต้องหลีกทางให้รถฉุกเฉินครับโอเคมี3ข้อตอบถูกแล้วนะครับเราก็เดินออกไปข้างนอกนะมันจะมีจุดแดงนะครับจุดแดงข้างนอกนี้นะครับผม วันนี้เราเนี่ยไปขับสอบปฏิบัตินะครับผม ไป โอเคเราก็มาขับรถนะครับผม Let's go baby ไป แล้วก็ไปเลยครับผมไม่ต้องกลัวอะไรนะ โอเคแล้วก็ขี่ตามลูกศรมันไปเลยครับผมขี่ตามจุดแดงนะเดี๋ยวมันจะขึ้นถ้าเราขี่ชนผ่านนะครับผม โอเคครับเราก็มาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะครับผมแล้วก็มาที่จุดแดงนะเข้าเส้นชัยเนี่ยก็จะบอกว่ายินดีด้วยคุณสอบใบขับขี่ผ่านแล้ว ใบขับขี่ของคุณมีอายุเป็นเวลา15วันนะครับผมก็ครบ15วันค่อยมาสอบใหม่นะแล้วก็มาดูตรงนี้ครับ quest ของคุณสำเร็จแล้วกรุณาไปรับของรางวัลที่จุดรับ quest นะอันนี้แล้วก็ไปที่จุดเดิมนะที่เรารับ quest มาไปส่ง quest นั่นเอง แล้วก็จะได้เงินมานั่นเองนะครับผมไป นี่ครับผมแล้วก็มาถึงจุดส่ง quest นะครับผมแล้วก็ลงรถไปเลยนะครับผมแล้วก็เดินเข้าวงแดงนะมันก็จะนี่แล้วก็จะได้ EP บวก2ก็ เงิน 2,000 นะครับผมแล้วก็ทำ quest ต่อไปได้เลย ทดลองทำงานครับอันนี้มันก็จะให้เราทดลองทำงานนะได้รับ EP บวก3แล้วเงิน 3,000 เลยนะครับผมไป รวดเร็วหน่อยครับเพราะว่ามัน หลายขั้นตอนนะครับผมเพราะว่าจะสอนเล่นนะครับ ไป โอเคครับแล้วก็มาถึงจุดลองทำงานแล้วนะครับผมอันนี้ก็คืองานสกัดหินนะครับผม แล้วก็ลงไปเลยนะครับ โอเคแล้วก็มาที่สมัครงานนะครับผม ปึ๊บมันก็จะกด N นะครับทำงานนะก็อ่านรายละเอียดนะครับอยู่ด้านซ้ายบนมันก็จะบอกว่ากรุณาไปขึ้นรถกระบะแล้วขับไปขนก้อนหิน ชิ้น แล้วขับไปขนก้อนหินขึ้นบนท้ายกระบะนะครับผมเมื่อใส่จนเต็มแล้วให้นำไปใส่ยังเครื่องสกัดหินนั่นเองไป เราก็ไปได้เลยนะครับผม โอเคหิน ก็อยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ลงจากรถได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็จะได้หินขึ้นมากด spacebar นะครับผม กด spacebar เป็นการหยิบหินนะครับผมก็เอาไปใส่ได้เลยแล้วมันจะใส่ให้เองนะครับปึ๊บโอเค15ก้อนนะครับผมใส่บนท้ายกระบะนะถึงจะไปสกัดได้ สกัดกี่ก้อนก็ได้นะครับแต่ว่า อย่างต่ำเนี่ยมันให้ทดลองทำงานอยู่ที่500แล้วก็ใส่ไปให้เต็มเลยนะครับ ไป ปึ๊บนี่แล้วก็จะได้มาแล้วนะฮะ ไปเลยฮะไปเลย โอเค number one นะครับผม นะครับ โอเคเต็มแล้วนะครับผมแล้วก็เอาหินเนี่ยไปสกัดตรงจุดแดงๆข้างหน้านะครับผม ไปเลย โอเคแล้วก็เอาหินใส่นะครับผม อันนี้มันจะหยิบเองนะครับผมเข้าไปใกล้ๆจุดแดง ปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บอย่างนี้ครับหลักการก็คือแบบ ให้วนแป้นพิมพ์นะครับเนี่ย ASWD นะครับผมอย่างนี้ มันจะได้ง่ายนะ แล้วก็เดินวนอย่างนี้เลยแล้วมันก็หยิบออกมาเองนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนะครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับ เหลือ2ก้อนนะครับผม โอเคครับหลังจากที่เราขนหินลงหมดแล้วนะครับผม มันก็จะบอกเราว่าเนี่ยคุณจะได้รับเงินเมื่อออกงานที่จุดสมัครงานนะครับผมแล้วก็ไปออกงานที่จุดสมัครนะเราถึงจะได้เงินนะครับผม หลังจากนั้น quest ก็เสร็จนะครับก็จะไปส่ง quest กันในนั่นเองนะฮะ ไปเราก็ ไปส่ง quest กันข้างหน้านะครับผมส่วนงานนี้นะครับผมเราจะเห็นใน map นะมันจะมีรถคันเหลืองๆเนี่ยก็คือจุดที่หินมันเกิดนะครับผมแล้วก็ไปเก็บหินแล้วก็ไปเก็บหินได้ตรงนั้นเลยนะครับผมจุด ใน map นะครับเป็นรถเครนสีเหลืองนั่นเองนะครับ แล้วก็มา เลิกสมัครงานนะครับผมเลิกเป็นลูกจ้างนั่นเองแล้วก็กด N นะครับแล้วก็จะได้รับเงินแน่ แล้วมันก็จะบอกว่า quest ของคุณสำเร็จแล้วกรุณาไปรับของรางวัลที่จุดรับ quest นะครับผมไป รับรางวัลกันเลยครับ โอเคครับแล้วก็มาถึงจุดส่ง quest แล้วนะครับผมสำหรับ quest ที่2นั่นเองนะครับ ก็เดินไปที่จุดแดงนะครับปึ๊บเราก็จะได้ EP บวก3มานะครับแล้วก็เงิน 3,000 นั่นเอง ต่อไปเราก็มาทำ quest ที่3กันนะครับผมซื้อของในร้านสะดวกซื้ออันนี้มันก็จะให้เราลองซื้อของดูครับเหมือนทำเหมือนเดิมครับ ไปทำ quest แล้วก็มาส่ง quest นั่นเองนะครับผมไป ลงไปเลยนะฮะ ปึ๊บ โอเค ซื้อของนะครับผมจะซื้อข้าวกล่องแล้วกัน1กล่องแล้วก็โค้ก3โอเค quest ของคุณสำเร็จแล้วกรุณาไปรับ รางวัลที่จุดรับ quest เหมือนเดิมนะครับผมไปเลย โอเคแล้วก็ส่ง quest เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ได้รับ EP บวก1แล้วก็เงิน 4,000 เลยนะ ต่อไป quest ที่4ร้านขายเสื้อผ้านั่นเองเดี๋ยวเราลองไปซื้อร้านขายเสื้อผ้าดู โอเคครับเราก็มาถึงร้าน เสื้อผ้าแล้วแล้วก็เข้าไปด้านในนะครับผม กด N นะครับแล้วก็เลือก skin เลยว่าเราจะเอา skin อะไรนะครับผมโอเคเอา skin นี้แล้วกัน คุณต้องการซื้อ skin นี้ฟรีหรือไม่ซื้อครับเพราะว่าผมทำ quest อยู่นะเลยได้ซื้อฟรีถ้าซื้อครั้งต่อไปเนี่ย 30,000 บาทเลยนะ ไปแล้วก็ไปส่ง quest เหมือนเดิมครับง่ายๆครับทำ quest ไม่มีอะไรมาก แล้วก็มาถึงจุดส่ง quest แล้วนะครับผมลงไปเหมือนเดิมครับโอ้โห เหนื่อยมากครับทำ quest นะครับแล้วก็ได้เงินมา 5,000 นะแล้วก็ EP บวก2มาถึง quest สุดท้ายกันแล้วนะครับผมทำบัตรประชาชนนั่นเองนะครับผมไปเราไปทำบัตรประชาชนกันอยู่ที่อำเภอนะ ไปเลยครับไปเลย โอเคแล้วก็ไปทำบัตรประชาชนนะครับผมเดี๋ยวตำรวจจับนะเป็นต่างด้าว ปึ๊บโอเค นี่คือที่ทำบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ เกิดอะไรก็ใส่ไปมั่วๆเลยนะครับผมใส่ตามมันก็ได้นะ โอเค เพศชายนะครับผม แค่นี้เองนะครับผมได้รับ quest แล้วเราก็ไปส่ง quest เหมือนเดิม ไป โอเคครับแล้วก็มาถึงจุดสุดท้ายแล้วครับผม ปึ๊บเรียบร้อยแล้วก็ได้รับเงิน 1,000 แล้วก็ EP นะครับผมแล้วก็มาเช็คดูว่าทำเคสหรือยังโอเค เสร็จไปเรียบร้อยนะครับผมสำหรับการทำเคสนะ อันดับต่อไปเนี่ยเราก็ มาดูว่าจะทำอะไรต่อไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเลือกสถาบันนะ อันนี้ผมจะบอกเลยว่าการอยู่แก๊งเนี่ยเราต้องเรียนให้จบกันนะครับแล้วก็เลือกเลยว่าเราจะอยู่ของสถาบันไหนอันนี้ไวรัสคาร์ดนะครับผมไวรัสคาวนี่เอง หรือว่าดารุมะนะครับผมสถาบันดารุมะ หรือว่ามัธยมปลายโอยะนะครับผมแล้วก็เลือกได้กด N นะครับผม แล้วก็เลือกนะครับกด N แล้วก็เลือกเข้านะครับผมอันนี้ผมยังไม่เข้านะ ถ้าใครอยากมีแก๊งนะครับผมก็ต้องไปเรียนให้จบก่อนนะครับบอกไว้ตรงนี้เลยแล้วก็ ต้องเรียนจบถึงปีที่3นะครับผมแล้วก็เราต้องไปรับใบปริญญา แล้วก็ไปรับใบปริญญาด้วยนะครับ โอเคตามนั้นนะครับผม สำหรับเมนูต่างๆเนี่ยหรือว่าฟังก์ชันเนี่ย F3 เนี่ยต้องเป็นการตั้งค่าตัวไมค์นะครับผมเนี่ยตั้งค่าเสียงนะครับปรับระดับเสียงได้นะครับผมหรือว่าตั้งค่าการพูดเนี่ยเราสามารถ เนี่ยกดปุ่มได้แล้วก็เลือกปุ่มนะครับ เป็นปุ่มอะไรปุ่ม Z แล้วกันการดาวน์โหลดเนี่ยก็ดาวน์โหลดผ่านเว็บได้เลยนะครับผมโหลดตัวไมค์นะถ้าใครยังไม่มีไมค์นะครับผมก็โหลดตัวไมค์ผ่านเว็บไซต์ได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะครับผม หรือไม่ก็ APK ส่วนคนเล่นมือถือเนี่ยก็ไปโหลดในเว็บก็ได้นะครับผมโหลดง่ายๆครับถ้าใครไม่มีตัวเกมเล่นก็ไปโหลดตัวเกมของเซิร์ฟได้หรือไม่ก็ตัวไมค์นะครับผมแยกมาโหลดแยกมาได้แล้วก็เอามาใส่ของตัวเกมของตัวเอง แค่นี้ก็จบนะครับผม เราสามารถทับ GPS ได้นะครับ ถ้าเราจะไปทำงานนะครับผมนี่ไปทำงานก็กด สถานที่ทำงานถูกกฎหมายนะครับผมแล้วก็เลือกได้ว่าเราจะไปทำงานอะไรนะครับผมนี่มีเยอะเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับ EP ต่อไปก็จะเป็นสอนเล่นนะครับ EP 2สำหรับคลิปนี้เจอกันนะครับผมสวัสดีครับ